สวัสดีครับ AIS Play ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2021-2022 นะครับ นัดที่ 13 ของฤดูกาลครับ ลำปาง FC เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ FC ครับ
ลำปาง FC นะครับวันนี้มาในระบบ 3-4-3 นะครับส่วนเชียงใหม่ FC นะครับทีมเยือนมาในระบบ 3-4-3 เหมือนกันครับ เจ้าถิ่นครับเปิดบอลก่อนเลยครับเริ่มเล่นก่อนเลย
บุกจากขวาไปซ้ายจากทางหน้าจอตั้งมาที่มาลอนครับวางยาวทิ้งขึ้นไปข้างหน้าแล้วเดวิสันถึงก็แต่ว่าออกมาขวาไว้ก่อนครับฟาฮัด ลำปางพลิกเกมจากรับเป็นรุกแล้วครับ หาขึ้นมาครับณรงค์กร แต่ว่า ออกบอลช้าแล้วตัดสินใจยิงเองลูกนี้โอ้โห
อุ้ย โอ้โห
ได้หวาดเสียวเหมือนกันครับ
นะครับตัดสินใจยิงเองเลยครับแล้วได้ลุ้นเลยเนี่ยครับยิงด้วยขวาครับแม่บอลมันติดไซด์โป้งปั่นออกหนีไปนะครับ โอ้โห
อยู่กับตัวแล้วกดดันเข้าไปพยายามจะต่อบอลแต่ว่าลูกนี้โดนสอยร่วงไปครับผู้ตัดสินให้ฟรีคิกระยะหวังผลด้วย จะมีลูกสูตรหรือยิงเองเลย ปั่นลูกนี้ก็ยังกดไม่ลงครับ
ก็ยัง
ตอนแรกมีข่าวว่าจะฟิตกลับมาทันสุดท้ายวันนี้ก็ยังไม่มีรายชื่อ กาบเยฟ โยกหนีไปได้แล้วตัดเข้าในโอ้โหหลอก หัวทิ่มหัวตามครับแล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหแต่ว่าชาร์จไม่โดน
โอ้โห นี่ครับดูจังหวะที่กาบาเยฟครับ ล็อกหลบ 3-4 จังหวะนะครับแล้วเปิดไปหน้าประตูครับ โอ้โหน่าได้ที่สุดเลยนะครับลูกนี้
หลอกแล้วหลอกอีกนะครับโยกเข้าในแล้วตัดออกด้านนอกครับแต่ว่าจังหวะชาร์จของตะวันไม่ถึงครับมาช้าไปนิดเดียวเท่านั้น
นิดเดียวครับนิดเดียว
ดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับสรัตโพสีครับของเชียงใหม่ FC เปิดโค้งเข้าหาประตู เปิดเข้าไปลูกนี้สกัดพลาดลูกนี้โอ้โหแต่ว่าโมงไม่โดนครับเบลโกฟิลิปโปวิช
โอ้โหมงลูกนี้มงให้ออกครับ บอลมันเนี่ยครับตกพื้นมาแล้วมันไม่โดนปัดมานะครับโอ้สุชินปัดมาแล้วก็มาเข้าทางศีรษะของฟลิปโปวิช แล้วแกก็มงเนี่ยครับโอ้โห มันถึง2หลาด้วยเนี่ยครับแต่มงเช็ดออกข้างไปนะครับปัดมาเข้าทางศีรษะของฟลิปโปวิชพอดีเลย set play นี่เขารับหน้าที่หมดเลยครับ
วางยาวเข้าไปครั้งหนึ่งครับแต่ว่าลึกเอ้าแต่ว่าออกมาไม่เจอบอล
อ้าว จากจังหวะเล่นกันหน้าประตูเนี่ยนะครับเคลียร์ไม่ขาดนี่โดนตัดบอลได้นี่เป็นเรื่องนะครับ
แต่ยังเอาตัวรอดมาได้ครับลำปางเราจะเปิดเกมรุกขึ้นมา มาเลยครับวิชิตได้ใส่ด้วยเท้าซ้ายโอ้โหแต่ว่าบอลเลี้ยวหนีออกไปครับ
แม่ยิงบทไปนิดนะครับมันติดสายโป้งไปนะครับ หนีกรอบไปเลยครับแม่จังหวะนี้แบบโอ้โหมีเวลาเลยนะครับมีเวลาเยอะมากเลยครับแล้วยิง โอ้โห
เริ่มเกมในครึ่งเวลาหลังแล้วครับ เป็นเชียงใหม่ FC ชุดสีขาวครับทีมเยือนก็เขี่ยลูกเริ่มเล่นในครึ่งหลังครับ เปิดโค้งเข้าหาประตูแล้วโมงลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าประตูออกไปอย่างน่าเสียดายครับ
เนี่ยครับ จังหวะขึ้นมาครับขึ้นเบียดกับอมรเทพนี่แหละครับ
เดชพฤกษ์ได้เปิดแล้วครับแต่เปิดลูกนี้โด่งแล้วข้ามไปหมด อมรเทพยังตามมาเก็บได้ คืนกลับมาแล้วให้ทันทีไม่ล้ำหน้าเลยครับแล้วกลับมาเย็บโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านแต่เข้าข้างตะข่าย
โอ้โหศูนย์หน้ากันทีหลังครับ โอ้โหหักไม่มาครับ
ย้อนหลังไปนิดนึงครับ ขึ้นมาทางขวาให้วรพงศ์ตบเรียกเข้ากลางแล้วใส่ลูกนี้เดวิสันยิงติดบล็อก แล้วจังหวะ2เป็น
หน้าที่ของเขานี่เริ่มชัดเจนขึ้นแล้วครับโอ้ย
จังหวะนี้วัชรินยกเท้าสูงใส่เดวิสันนะครับแล้วก็น่าจะโดนใบเหลืองด้วยครับ เนี่ยครับโอ้โห ขาพาดบ่าเลยนะครับ เท้านำมาก่อนเลยวันผู้ตัดสินก็วิ่งมาดูเกมเหมือนกันครับ ลำปาง จ่ายมาลูกนี้เดวิสันโดนหวดร่วงไปแล้วยิงลูกนี้โอ้เซฟได้อยู่ครับฟาฮัด
โอ้โหฟาดยืนตำแหน่งดีนะครับ
วัดใจดูครับว่าจะเสียเหลี่ยมอีกครั้งหรือเปล่า
วัชรินทร์แกก็เก๋านะครับรู้ตัวพยายามไม่ปะทะนะครับ
เชียงใหม่ ตรงนี้โดนลำปางดักไว้แล้วขวดทิ้งขึ้นมาเดวิสันหลุดมาทางซ้ายครับ เดวิสันเปิดมาโอ้โหแล้วผ่านมาหมด แต่ยังมีพลทวัฒน์ตามมาเก็บไว้ได้แล้วเปิดกลับเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหแต่ว่ายังช่วยบล็อกไม่ได้ครับวัชรินทร์ เซฟจังหวะนี้สำคัญครับ
เนี่ยครับจากจังหวะนี้ ที่ พลพลเนี่ยครับโอ้โหลูกไขว้ด้วยนะครับ แต่ก็ไปติดนะครับไปติดฟาฮัดยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วครับ เนี่ยครับโดนไหลเลยครับ
เดวิสันแต่งทะลุมาแล้ววีรยุทธ์โอ้โหกำลังจะง้างเท้ายิงแต่ว่าวัชรินมาสกัดไว้ได้บุดบิดครับ
โอ้โห โอ้โหยุทธวิ่งทะลุแล้วเบียดมาเนี่ยนะครับแต่ว่าวัชรินนี่ได้ใหญ่ครับโอ้โหเบียดแล้วก็จิ้มออกไปก่อนเลยครับ
มีใบเหลืองติดตัวแล้วอาจจะเป็นจุดให้เล่นงานแล้วโอ้โหเปิดลูกสูตรเตะมุมมาลูกนี้วีรยุทธ์
อีกแล้วครับวีรยุทธ์ที่ประตูเนี่ย โอ้โห
เปิดลูกเตะมุมมาลูกนี้เชียงใหม่ไม่ทันรู้แต่ว่าขาดสกอร์ที่ต้องการอยู่ครับ เชียงใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วปั่นมาลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับ แต่จังหวะนี้สุชิน super save ครับลูกยิงของพงษ์รวิทย์จันทวงศ์ก็มีคนดูแลอยู่เหมือนกันครับโดยพลทวัฒน์เปิดโค้งเข้ามาแล้วเลยไปหมดณัฐพลวิ่งหน้าตั้งตามไปเก็บไม่ทันแล้วครับ แต่ว่าบอลยังเข้าทางเชียงใหม่ครับอมรเทพอ้าวแต่ว่าโดนแย่งจากด้านหลัง วิรยุทธ์ไปแล้วครับ พามาทางด้านข้างก่อน แล้วเปิดเข้าไปด้านในแล้วโผล่มาลูกนี้เอ้าบอลฉลับเปิดทางเข้าประตูครับโอ้ ลำปาง FC ขึ้นนำในนาทีที่ 67 ครับ เป็นเดวิสันอีกแล้วครับ
โอ้โห ครับเดี๋ยวเราชมภาพช้ากันอีกทีครับโอ้โหเป็นจังหวะที่โอ้ให้เครดิตของเทพนิมิตนะครับที่เปิดเข้ามานะครับเดวิสันเนี่ยไปชี้ให้เลยเดี๋ยวชมภาพช้าครับจังหวะที่เทพนิมิตเปิดมาครับ แล้ว ไม่ชัดครับเดี๋ยวดูอีกทีนึง โอ้เป็นเทพนิมิตนะครับจังหวะสุดท้ายครับ วิรยุทธ์ครับเปิดเข้ามาครับเดวิสันนั้นไม่โดนครับไปโดนเทพนิมิตครับเพิ่งตัวสำรองที่เพิ่ง
นี่ครับมุมหลังเห็นชัดเจนนะครับว่าเดวิสันไม่โดนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเป็นเทพนิมิตนะครับเราถึงบอล แต่ว่าโดนกดดันครับมีวีรยุทธ์มาบังไว้เอาเป็นลูกทุ่มได้ครับ แล้วเกี่ยวมาเล่นได้สวยครับเทพนิมิตหลบไป2แต่ว่าไม่ผ่านนะทุกคนมาจิ้มไว้จังหวะสุดท้ายได้ทันบุตรบิดครับแล้วยังติดเอ้าแต่ว่ายัง ได้ต่อครับเสยะให้มาแล้วมีสะดุดนิดนึงตะวันแต่ว่ายังได้อยู่แล้วจ่ายมาโอ้โหเสยะจับบอลแล้วห่างตัวนิดนึงโอ้โหแต่ยิงชนเสา ยังไม่ไปไหนครับยังไม่พ้นอันตราย เชียงใหม่ยังเก็บได้อยู่ เปิดย้ำไปอีกทีหนึ่งให้ดานิโลแต่ว่าโอ้โหสุชินออกมาขวาไม่ติดมือครับ
จบนะครับยังมีอีกชุดหลายๆชุดตเนี่ยแล้วจังหวะเกือบเสียจังหวะของตะวันนะครับแล้วก็เนี่ยครับยิงโอ้โห สุชินนั้นปัดไม่โดนแล้วนะครับ แต่เสายังอยู่ครับ
จังหวะแรกเหมือนตะวันจะสะดุดไปเองนะครับแต่ว่ายังตบเข้ากลางห่างครับมาลอดม่วงทิ้งไว้ได้แล้วเทพนิมิต ทิ้งยาวขึ้นมาครับจะโต้กลับครับลำปาง มาให้เดวิสันมีตัวเติมมาทางด้านขวาแล้วครับ แล้วให้ขนานเส้นขึ้นมาแต่ว่าลูกนี้ไปเข้ามือของฟาฮัด <laughs> เอ้าแต่ว่าผู้ตัดสินไปบังทางนะครับโอ้โหทำให้เชียงใหม่เสียจังหวะนิดนึง
สั่นแล้วครับดึงเวลาแล้วครับแล้วก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ
เป็นนั้นว่าลำปาง FC ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเชียงใหม่ FC ไป1-0ครับเก็บ3แต้มเพิ่มเป็น23คะแนนนะครับ